ยายายาลันนันบาลู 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 สู่สู่เส้นทางสายใหม่
หลับตาแล้วสมมติดูเองว่าถ้าหากวันหนึ่งเธอกลับไปบ้าน ไม่เจอพ่อกับแม่ ถ้าหากวันหนึ่งทำได้แค่ดูภาพถ่ายของท่านดูอาหาท่าน หรือถ้าเป็นพุทธก็ได้แค่จุดธูปบอกท่านบอกรักท่าน มันจะเป็นยังไง
พยายามเข้มแข็งเรื่อยมาแต่บางเวลาอ่อนล้าเกินไป ความรักแท้ อยากกอดแม่อีกครั้งเพียงเสี้ยวหนึ่งฝากควันแห่งความคิดถึง กระซิบ
หลับตานึกย้อนไป ย้อนเข้าไปจนถึงตอนที่เราอยู่ในท้องของแม่ เก้าเดือนที่เราอยู่ในนั้นเก้าเดือนที่แม่ต้องแบกเราไปพาเราไปหนักอึ้งเราดิ้น เลือดเต็มตัวเธอเลือดเต็มตัวแม่ในวันที่เราเรียกว่าวันคล้ายวันเกิดวันที่เราดีใจก็เมื่อถึงวันคล้ายวันเกิดตัวเองแต่เป็นวันที่แม่เกือบตาย ยาตก เธอไม่มีทางที่จะหากินเองได้แล้วเธอโตมายืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไง พ่อกับแม่ ป้อนข้าวให้กับลูกหมดเงินไม่รู้กี่บาทกว่าเธอจะมายืนอยู่ตรงนี้ ถามตัวเอง ตั้งแต่เธอเกิดมาเป็นลูกของพ่อกับแม่ ลูกคนนี้เคยป้อนข้าวพ่อกับแม่กี่ครั้ง เคยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้พ่อกับแม่กี่หน เคยผ้าชุบน้ำบิดมันๆไปเช็ดตัวให้ท่านกี่ครั้งเคยถามท่านว่าท่านเหนื่อยไหมไม่สบายหรือเปล่าป่วยไหมเคยถือน้ำเปล่าถือยาให้ท่านกิน หรือไม่เคยเลยโทรศัพท์ที่ท่านซื้อให้เคยโทรกลับไปบ้านวันละกี่ครั้ง รถที่ท่านซื้อให้เคยขับรับท่านพาท่านไปธุระกี่หน ทุกอย่างที่ท่านได้มาทุกอย่างที่เธอใช้จ่ายอยู่ทุกวันนี้มาจากพ่อกับแม่ จะมีสักกี่คนที่ทำงานหาเงินเองได้แล้ว
รักเจ๊ รักเจ๊มากมากรักพี่กิ๊ฟ
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองของการฝึกอบรมในหลักสูตรนักเรียนอาสาญาลันนันบารู ที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นห้องทำการเรียนรู้ฝึกอบรมในครั้งนี้ก็วันนี้เป็นวันที่สองและก็ชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงสุดท้ายกิจกรรมที่เรามองเห็นข้างหลังนี้นะเป็นกิจกรรมเขาเรียกว่าความกตัญญูนอกจากนั้นแล้วเป็นการกิจกรรมที่สร้างความรัก นะฮะกันในกลุ่มและก็ข้างหลังนี้เป็นบรรยากาศของการที่ การให้ความรักซึ่งกันและกันระหว่าง
จากนั้นพาเพื่อนกลับ ก็นั่งประจำที่
น้องๆนิสิตนักศึกษานะครับที่บางคนที่เขาสูญเสียพ่อสูญเสียแม่ไปแล้วนะครับ แล้วก็มีเพื่อนอีกบางคนที่ยัง ยังสมบูรณ์อยู่ แต่ตอนนี้น้องๆก็มาให้กำลังใจ แล้วก็ข้างหลังนี้เราก็ได้เห็น ในส่วนของน้องๆที่เป็นผู้ชาย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นน้องๆที่เป็นผู้หญิง นะฮะก็กำลังให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ
เสร็จแล้วพาเพื่อนกลับนั่งประจำที่
สุดยอดวันนี้ที่ทำให้เด็กๆเขาที่เรา ยังไม่ไม่เคยเห็นนะนะ ว่า เขาจะต้อง ร้อง ลั่นออกมาแล้วก็
เสร็จแล้วยังครับใบชา
ให้เพื่อนๆได้มาสัมผัส
เสร็จแล้ว ส่งไปให้พี่เลี้ยงฝั่งโน้น
แล้วก็มากอดเขา
ใครเสร็จแล้วส่งกระดาษปากกาไปให้พี่เลี้ยงครับ
รู้สึกว่า มันเป็นความอบอุ่นที่แทน แทนผู้ที่มีพระคุณที่จากไปของเขาได้ในวันนี้
ไม่แบ่งกันครับ
ซึ่งสุดสุดยอดจริงๆ
ใครประทับใจอะไรก็เขียนลงไปตามหัวข้อนั่นแหละนะครับ
เป็นความรู้เป็น แนวแล้วก็เป็น
หรือถ้าแผ่นกระดาษไม่พอพลิกหน้าเขียนด้านหลังได้นะครับ
เทคนิค ที่ ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ
ถ้าความในใจมันเยอะ
ขอ
รู้สึกภูมิใจที่ได้มี
พ่อ อย่าไปขอหาใคร
โครงการนี้ ภายในโรงเรียน
ทุกชีวิตอยู่
แล้วก็ขอขอบคุณ
บนพื้นดิน ทุกทุกที่ได้
คณะวิทยากรและ
ร่วมการงาน
พี่เลี้ยงทุกคนที่
ศาสนาสอนให้เรา
ได้ให้ความรู้
ให้รักษา
เรื่องยาเสพติด
ชีวิตเราสร้างกัน
และผมจะนำสิ่งที่ได้มานี้
เพื่อชีวิตสุขได้นานๆนั่นคือความฝันของเรา
จะ นำไป บอกเพื่อนที่ติดยาเสพติดครับ
โครงการยาลานันบารู คือประตูทางสายใหม่ ให้ความรู้ให้ความเข้าใจ รู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน ให้เลิกเมาเลิกยาและตามพนัน ยิ้มให้กันจะได้หมดทุกข์ เรามาสร้างสันติสุข ชีวิตจะได้สุขใจ